ก้องภพไม่มาอีกแล้วเหรอ
ไอ้โฟล์คอะเหรอครู ผมเกือบลืมมันไปละ
มันเป็นคนเงียบๆอะครู ไม่รู้คิดไรอยู่
มันทำผู้หญิงท้องหรือเปล่า ผมเคยเห็นมันอยู่กับสาวด้วย
แล้วโฟกอยู่บ้านไหมครับ
ไม่นะคะ น่าจะอยู่แถวๆริมน้ำมั้งคะ
โฟก
ถ้าครูจะมาตามผมกลับไปเรียนอ่ะเอาชื่อผมออกไปเลยก็ได้
ครูไม่ได้มาเอาเธอออก ครูมาพาเธอกลับไป ช่วงนี้โฟกได้ไปโรงเรียนไหมครับ
ก็ไปนะคะ ทำไมเหรอคะ
ทำไมเธอไม่กลับไปเรียนอ่ะ อีกนิดเดียวก็จะจบละ
ผมไม่เห็นต้องเรียนเลย ผมก็หาเงินได้ ครูเอาโอกาสไปให้คนที่เหมาะสมนะครับ
แล้วเธอไม่เหมาะสมตรงไหนอ่ะ เธออยู่กันสองคนเหรอ เธอรู้ไหม มีเด็กชายคนหนึ่งไม่มีพ่อ ไม่มีญาติ บ้านก็ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลย นอกจากกีตาร์เก่าๆกับแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง ชอบขาดเรียนเพราะว่าต้องไปเปิดหมวกหาเงินมารักษาแม่
ใช่ค่ะ อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว
เห็นไหมครูเขาไม่ได้เรียนเขาก็ดูแลแม่เขาได้
เขารู้ว่าสิ่งที่เขาแบกไว้อะมันหนัก ไม่มีใครช่วยเขาแบกได้ แต่เขาไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้นะ เขาได้แต่ทำ ทำ ทำ ทำจนสุดความสามารถอะเขาเหนื่อย แต่สิ่งที่เขาได้อะก็คือได้ทำในสิ่งที่เขารัก ได้เรียน ได้มีอนาคต แล้วก็ได้ดูแลคนที่เขารัก
เขาก็เก่งเหมือนกันนะ ทั้งเรียนทั้งทำงานทำดูแลแม่ได้อีก
ก็เก่งเหมือนกัน ส่งน้องเรียนได้ด้วย
แล้วผมจะเอาเวลาที่ไหนไปเรียนอะ
การเรียนรู้อ่ะมันไม่จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน แต่การเรียนรู้อ่ะมันเกิดได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าเธอรักอะไรมากๆอ่ะมันจะหาเวลาให้กับมันได้เอง อย่างนี้เธอรักน้องเธอไง
ตาม